น้ำเย็นสบายดีจังเลย บ้านฉันมีแอ่งน้ำหลังบ้านด้วยแหละ อาบน้ำตอนเช้ามันรู้สึกสดชื่นสบายใจ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวจุกรูโอเคก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Infected นะครับผม part ที่ 15 นะครับผมนะ วันนี้จะทำอะไรดีอ่ะ วันนี้นะครับผมมีโปรเจกต์อันง่ายๆของผมนิดนึงนะครับ ก็คือผมกล่าวว่าจะลองทำสะพานดูนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับแม่น้ำแควเกี่ยวอะไรด้วยวะไม่เกี่ยวกันนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะออกจากบ้านอีกแล้วนะครับ EP นี้นะครับเหมือนกับ EP ที่ผ่านมาเลยฮะออกจากบ้านคือโดนแดงเดือดนี่คือแบบหน้าซิดเป็นไข่ต้มกันเลยทีเดียวนะคืนนั้นอุ้ยมีผีเดินเล่นอยู่หน้าบ้านด้วยครับ สวัสดีเพ เห็นกูเปล่า กูแค่มาเดินเล่นเองนะ กูไม่ได้สนใจมึงด้วยซ้ำแต่ไหนๆกูก็เจอมึงแล้ว กูขอแดกมึงเลยแล้วกันเอาเฮ้อเอาไม้กูแดกซะดีๆ นี่ไง นี่ไง ไงล่ะ อิ่มไหมล่ะไอ้เวนลูกธนูกลางกระบาลเลย โอเค หายก็ไม่เป็นไรฮะ พอดีว่ามีเยอะครับมีเป็นถังอะนะ วันนี้ก็จะเตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเดินทางออกจากบ้านอีกแล้วนะครับสำหรับยาม ไม่ใช่ยามค่ำคืนดิ ยามเช้าตรู่แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทำการเตรียมเสบียงก่อนแล้วกันนะฮะ อันนี้มีเนื้อแดงติดตัวอยู่ด้วยนะครับ พอดีว่าเพิ่งยิงหมีไปได้นะ เฮ้ยไม่ใช่หมีดิ อะไรวะ หมูนะ หมูมาติดบ้านนะวันเนี้ย ก็เลยแบบ ก็ยิงทิ้งอะครับ ไม่มีอะไรทำอะ โอเค ตอนนี้เป็นเด็กนะครับ มีพร้อมนะครับ แล้วก็อาหารนี่มีแค่หัวมันนะครับ โปเตโต้นะ งั้นผมจะเอาอาหารกระป๋องไปด้วยนะครับ สัก4กระป๋องพอไหมน้ำเดี๋ยวสลับขวดก็ได้นะ เพราะว่าเรามีขวดสำรองอยู่ตั้งหลายลูกนะ เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ดูดิ การเตรียมพร้อมอะครับ นะ จะทำอะไรก็ต้องวางแผนครับ ไม่ใช่แบบ ทำโง่ๆเออไม่ได้นะฮะ นะ ใช่ไหม มันขัดตาคนดูใช่ปะครับ ยังขาด เดี๋ยวยังออกไม่ได้ เช็ค ตรงนี้ยังไม่มีหอกนะครับ เราต้องเอาหอกไปด้วยนะ เพราะว่าไกลบ้านนี่เราไม่มีอุปกรณ์ที่ เพียงพอนะจ๊ะ หอกอันสุดท้ายขอเบิกหน่อยนะกัน ไปฮะ ปิดประตูให้ดี ครับผมก็ สะพานนะครับที่ผมจะทำก็จะเป็นโซนของฝั่งนี้นะครับ ก็คือเชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่งของแมปนะครับนะซีขวานะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปทำสะพานน่าจะประมาณแถวๆนี้แหละนะครับผมใกล้ๆกับบ้านหลังนี้นะทำไมอยู่ๆก็หนาววะ เฮ้ย จะฤดูหนาวอีกแล้วเหรอ อ่ะ ตอนนี้เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผม ชุด พร้อมออกเดินทางฮะ หลังจากใส่เสื้อผ้าปุ๊บหายหนาวเลย ต่อไปกูร้อนแน่ๆเลยฮะ เฮ้ย แต่อุณหภูมิมันลบ 4.4 นะครับ ผมว่าต่อไปน่าจะหนาวแล้วกันนะ แบบอาการแบบ อยู่ๆกูจะหนาวอะทำไมเหรอ ไปเดินทางตอนนี้เวลา 9:27 นะครับ กว่าจะเตรียมตัวเดินออกเดินทางได้แม่ โอเคฮะ เดินทางกันต่อไปครับผม เป้าหมายก็คือบ้านหลังที่2นะฮะ บ้านเมียน้อยอะครับ <laughs> เมียเยอะจัดอะครับช่วงนี้ ความเหงามันทำให้คนจินตนาการนะฮะ ก็ต้องเข้าใจผมบ้างนะฮะ อยู่กับป่าสีเขียวๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันเป็นความเหงา ความเฮี้ยน เฮ้ยใช่นะ ตอนนี้เรามาถึงบ้านหลังที่2แล้วฮะ บ้านต้นไม้ของเรา รู้สึกว่าโซนนี้ต้นไม้มันเริ่มจะผลิใบแล้วนะครับ แดงๆ ส้มๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะ ตอนนี้น่าจะกำลังเข้าใกล้ฤดูหนาวอย่างแท้จริงแน่นอนแล้วฮะ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ -2.2 องศานะครับ เดี๋ยวเราหาทำเลก่อนว่า จะตั้งไอ้นี่ได้ที่ไหนนะครับ ไอ้พื้นเนี่ยนะ เพราะว่าจะทำสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะตรงนี้น่าจะ เอ้า น้ำเป็นน้ำแข็ง โอ้ fuck โอเค เดี๋ยวลองตั้งตรงนี้ดูนะฮะว่าได้หรือเปล่า ตรงนี้ได้อยู่นะ ข้างล่างนี้อะ ข้างล่างนี้ปลดได้ เลขค้างแล้วก็หมุนลูกกิ้งนะครับ มันสามารถหดแล้วก็ยื่นขึ้นบนได้ด้วยนะฮะ ก็ดีเหมือนกัน ผมจะตั้งตรงนี้แหละนะครับผมสำหรับพื้นนะครับ พื้นผมจะวางประมาณนี้แล้วกันนะครับ วางแบบเรียบลงไปเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างเชิงขึ้นมานะครับ เพื่อจะต่อบันไดไปฝั่งนู้นนะฮะ มา เริ่มตัดต้นไม้ แล้วก็ไอ้นี่นะฮะ กราฟิกนะครับ ผมขอปรับ ภาพ drop ลงนะครับ ลบหญ้าออกไป เพราะว่า เวลาทำเนี่ยมันจะได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ลดรุนน่าจะรุนขึ้นได้เลยป่าวะ นะ ไม่ชัวร์นะ รุนได้ป่าวะ เดี๋ยวต้องลอง test ดูสักอันก่อน เผื่อลดรุนขึ้นไม่ได้นี่จบเลยนะ ต้องแก้ใหม่นะ เดี๋ยวผมจะเอาเลื่อยไฟฟ้าที่บ้านมาแล้วกัน นะ จะได้สะดวกต่อการใช้งาน โอ้โห หิมะตกด้วยฮะ บรรยากาศดีเหลือเกินนะครับ แม่จะดีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวพอสักพักนี้หนาวนี้จบเลยนะ อย่าเพิ่ง freeze นะครับนะ ขอลองเลยนะ อย่าเพิ่ง freeze อ่ะ ผมได้เลื่อยมาละ เลื่อยน้ำมัน แต่ไม่ได้เอาน้ำมันมาชิบหาย เสียเวลาเดินกลับบ้านแน่เลยผมว่าละ ตอนนี้ก็ตัดต้นไม้ไปก่อนแล้วกันนะครับ แม่ขาวอลามนะฮะ บรรยากาศดีๆ ขอแค่อย่ามีพายุหิมะก็พอนะครับ นะ แต่ถ้ามีพายุหิมะก็ไม่น่าจะเป็นไรนะ เพราะว่าเรามีบ้านใกล้ๆอยู่ตรงนี้นะหลังนึง แต่ไม่รู้มันจะต้านความหนาวได้หรือเปล่านะ บ้านต้นไม้เรา อุณหภูมิก็ยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ด้วยนะ ก็คงจะหลบได้แหละนะ ดีกว่ายืนแบบโจ้งๆโล่งๆนะฮะ ใช้เครื่องดีที่สุดนะครับนะ แมนนวลคือตอนนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วฮะ นะ ต้องเครื่องอย่างเดียวละ เฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้อะอ๋อไม้แพลงนี่หว่า ขอโทษที ผิดเอง ต้องใช้ไม้แพลงนะครับถ้าเราเดินอย่างนี้มันขึ้นได้นะ แต่ถ้าเอารถลุนมามันจะขึ้นได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอวิ่งไปเอารถลุนอีกรอบหนึ่ง test การขึ้นดูก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นไม่ได้นี่เสียเวลาทำฟรีต้องพังใหม่ แต่ก็ลดรุนใกล้มือนะ เพราะว่าบ้านนี้คือ ทำเตรียมไว้แล้วนะครับ ไหนๆก็มาลดรุนก็ตัดไม้แถวนี้ไปเลยแล้วกันนะครับ แม่ทำสะพานตอนหิมะตกนี่ แหมมันได้ feel นะ ชิลๆดี แต่ part นี้ผมขอลบหญ้าไปเลยนะครับแม่คือจะไม่เปิดหญ้าขึ้นมานะครับ ตอนที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เพราะว่าหิมะมันตกมันก็สบายตาอยู่แล้วนะลดรุนก็มาแล้ว ขาดอะไรอีกล่ะจ๊ะ ไม้ plank คือเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยโคตรดีเลยนะ คือแม่งไวจะจัดอะนะครับ เดี๋ยว test รถรุนก่อน ลืมไป เอาขึ้นได้ไหม โอเคขึ้นได้ฮะ ถือว่าผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำไอ้นี่เพิ่มแล้วนะครับ บันไดเล็กนะ ไม่ต้องใส่แล้วบันไดเล็ก คือเอารถรุนนี่ขึ้นได้เลย เพราะว่ามันไม่สูงมาก ผมลืมทำแคมป์ว่ะ ไอ้แคมป์ไฟอะ แต่จริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าเราไปถอดจากบ้านหลังสองก็ได้นะ แต่ว่าตอนนี้อาหารมาว่ะ ต้องจัดการอาหารก่อนนะครับทุกคน ไม่เข้าหัวเหรอวะ แม่อุตส่าห์เล็งแบบ จะจดจะจ่อนะเมื่อกี้ ไม่ต้องวิ่งไปไกลหรอกขี้เกียจตามไอ้หนู นั่นแหละ ล้มเลย ไปได้ไม่ไกลฮะ เดี๋ยวก็ตาย เนี่ย เรียบร้อย แม่ไม่คิดนะฮะว่าหน้าหนาวนี้จะมีเนื้อของกวางให้เราด้วยนะครับนะ เพราะว่าหน้าหนาวนี้ค่อนข้างจะหาเนื้อกวางยากนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวผมถอดไปเลย เหมือนพายุหิมะจะมาเลยเปล่าวะ ใส่เพิงมาแงนก่อน อันไหนแล้ววะ นี่อันนี้ฮะ ต้องใส่ให้มันด้วย ไม่งั้นก่อไฟไม่ติดนะจ๊ะ วูดล็อก4โอเค เรียบร้อยฮะ สำหรับเพิงมาแงน ถัดมานะที่ผมจะสร้างก็คือบันไดนะครับนะ จะทำบันไดยื่น คือเป็นบันไดทางขึ้นไปเลยตรงเนี้ย นะครับ จะทำ2ตัวก็ได้นะ หรือว่าตัวเดียวก็ได้ แต่2ตัวน่าจะดูดีกว่านะ ประมาณนี้ นี่ฮะ นะ พอจะคิดภาพออกไหม ก็คือพอบันไดเสร็จใช่ไหม เราก็จะใส่ผนังอีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อยาวไปข้างหน้านู่นเลย เนื้อหน้าหนาวนี่มีให้กินแบบไม่มีลิมิตนะครับ กินได้เรื่อยๆ เพราะว่าตัวเคมันเกิดตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ทำบันได wood log 4 โอเคอันนี้ครบละ จริงๆเอาบันไดเดียวก็ได้นะแต่ความสวยงามต้องเอา2ไงนี่เอาความสวยงามมาละ ขาดไม้แพลง เริ่มรำคาญละเริ่มรำคาญละ ตอนนี้ได้บันไดมาแล้วครับแต่ผมขอเอ้ยผีแม่งมาว่ะ แล้วก็ไอ้จิ้งจอกนี้ด้วยนะครับหมาจิ้งจอกนะ รำคาญเสียงมึงไม่ใช่อะไรถัดมานะฮะสิ่งที่ต้องสร้างก็คืออันนี้ครับ ผนังครับผนังนะผนังอันนี้ เอาผนังทึบหรือว่าเอาผนังรูดีวะก็ทึบไปนะเพราะว่ามันตรงนี้มันไม่ได้ใช้สอยอะไรอยู่แล้ว นี่ผนังนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเชิดนะครับให้ข้างหน้ามันสูงแล้วก็สามารถวางตียาวไปนู่นได้นะครับผม ที่มันเหมาะดีนะตรงนี้คือมันเป็นเชิงเขาพอดีเลย ตรงนี้ฮะได้มาแล้วครับผมสำหรับไม้ซุง ใช้แค่3นะครับแล้วก็ไม้แพลงด้วย เอ้าไม้แพลงหมดเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสน ฉันทนไว้อยู่คนเดียวเกี่ยวอะไรวะ น้ำมันจะได้ถึงไหนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ผมไม่ได้พกน้ำมันมาเลย ตอนนี้ฮะเราก็ขึ้นมาข้างหน้าได้แล้วครับเราก็ทำการต่ออันนี้ไปเลยครับผมนี่อ้าวเฮ้ย ไม่จริงใช่ไหมอย่านะอย่านะอย่าเล่นกับพี่แบบนี้นะ นี่ฮะเชิดไปข้างหน้าได้แล้วครับผม ขาดไม้แพลงเอ้ยขาดไม้ซุงนะเดี๋ยวไปตัดเพิ่ม ไป เริ่มจะมองออกบ้างแล้วใช่ไหมวะฮะว่ามันจะเป็นหน้าตาจังได ผมจะทำให้สวยเลยนะอันนี้เดี๋ยวรอดูเลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไง บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่แน่นอน เรียบร้อยครับผมปาลงไปเลยตรงนี้นะครับ ก็ยื่นไปข้างหน้าเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับตรงนี้ นะการทำสะพานจังหวะ การทำสะพาน2เลนนะครับที่ผมทำนะผมว่า2เลนเนี่ยมัน ค่อนข้างจะดูดีนะครับดีกว่าใช้แผ่นเดียวนะแผ่นเดียวก็ทำได้นะจริงๆถ้าแบบใครขี้เกียจทำอ่ะนะเป็นสะพานเล็กๆแผ่นเดียวก็ได้นะครับแต่ผมทำแบบ2เลนดีกว่ามันจะได้แบบ มีพื้นที่ในการตกแต่งเยอะขึ้นนะครับนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันเป็นจังได เดี๋ยวผมจะใส่เสาด้วยนะครับเสาตรงนี้ เพราะว่าจะทำเป็นหลังคา แล้วก็ข้างๆเนี้ยจะใส่เป็นรั้วนะครับรั้วยาวๆเลยนี่แบบนี้ เอ้าเฮ้ยทำไมตรงนี้ขึ้นแดงวะ คือถ้าขึ้นแดงนี่จบเลยนะไม่สวยเลยอะ เอ้าที่อย่างนี้วางได้อะไรครับนี่ <laughs> มันวางได้ก็ดีแล้วฮะ ก็คือผมจะทำอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อะไรอะหลังคานะครับ หลังคาสวยๆจะทำให้ดูนะ ไม่พูดมากดีกว่า รอชมดีกว่า จะจอดไงละวะทีนี้ เอาทำไมมันเอียงล่ะ ทำไมมันเอียงล่ะพี่ เอา โอเค ได้ละ ใส่เสาไปครับ เรียบร้อย ใส่พื้นข้างหน้า ขาดไม้แพลงนะฮะ หมดเป็นอย่าง เดี๋ยวค่อยสิไปเอามาเพิ่ม มึงจะเป็นคนจังหวัดไหนกันแน่วะเนี่ยกูนะ <laughs> อ่ะ เลื่อยต่อครับอันนี้ แล้วก็เบิกไม้แพลงหน่อยจ้า แล้วก็ยัดเข้าไป โอ้ very good ตรงนี้ก็ใส่ รั้วนะครับ รั้ว ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อย ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นหลังคานะครับ หลังคาแบบว่า หลังคาที่แบบว่าเรายังไม่เคยทำเลยนะ หลังคาเนี้ย เนี่ยเป็นหลังคา มันใช่นี้ปะวะ คือผมยังไม่เคยวางเลยนะ อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันยังวางไงวะ อย่างนี้ปะ ได้ปะแบบเนี้ย เออ ได้ เอาได้แล้วออกไหมอะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันต้องหมุนก่อน ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะฮะ ไม่ใช่ละ นี่ครับ นี่จะเป็นหลังคาประมาณนี้ฮะ ลองดู ไง ดูดีอะ ก็ดูดีอยู่แล้วครับ บอกแล้วผมทำอะไรไม่ธรรมดาอยู่แล้ว แต่มันต้องใช้ดินเหนียวหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจ เออ ใช้ดินเหนียว10ก้อนนะครับ แล้วก็ wood log 3 ว้าว ดินเหนียวกูจะมีไหมนี่ เออ นี่เจอดินเหนียวละ ขุดเลยแล้วกันฮะ ไม่รีรอ ปึ๊บ ได้สัก10ก้อนไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 9ดิ 10 โอเค ก็คือขุดหนึ่ง ขุดดินเหนียว1ลูกเนี่ยจะได้ประมาณ10ก้อนนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไปเลยไม้ plank 4 wood log 3 จัดเลย ไม่รีรอ มับเขาให้ มับเขาให้ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ ก็คือดินเหนียว1ลูกก็ได้ประมาณ10ก้อนนะครับนะ จะสเปา10ก้อนประมาณนั้น ไป เอา โอ้โห นกมึงขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะ มึงเจิมหลังคากู เอ้ย เป็นไรวะเนี่ย เอ้ย รถรุน เดี๋ยว มันเป็นงี้อ่ะคิดดูดิรถลุนลอยขึ้นขนาดนั้นนะสภาพคนบังคับนี่มันจะลอยขึ้นขนาดไหนเฮ้ยดูหลังคาเริ่มสวยว่ะ เฮ้ยโปรเจกต์นี้ผมว่าบอกเลยนะ โคตรอลัมตานะบอกเลยนะฮะทุกคนน่าจะชอบกันนะเดี๋ยวไปดูข้างล่าง นี่ดูดิ คือแบบว่ามันเป็น สะพานที่แบบว่าดูดีมากเลยฮะ ใช่ไหมใช่หรือเปล่าหรือผมดูดีคนเดียวน้ำมันก็จะหมดนะเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับเพื่อจะไปเอาน้ำมันมาเติมนะ ไม่ได้สต็อกมาเลย มาตอนนี้ก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วฮะ โอ้บ้านของฉัน รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งเมื่อมาถึงบ้านนะครับ มีน้ำมันโอ้หลายถังเลยนะหลายกระปุกเลยฮะ เยอะมากๆเดี๋ยวพกไปประมาณสัก10แล้วกันนะครับแล้วก็มีข้างนอกด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปด้วย เพราะว่าตรงที่บ้านเราเนี่ยคือมันผลิตน้ำมันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้ว แต่หน้าหนาวเนี่ยเห็นเขาบอกว่าการเก็บไฟฟ้ามันจะได้น้อยลงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมลองเช็คดูหน่อย ก็เพียงพอต่อการใช้นะครับเพราะว่าเราใช้งานแค่หลอดไฟในบ้านนะครับ3หลอดใช่ไหม3หลอด แล้วก็แค่ถังไอ้นี้นะครับที่คอย ปล่อยไว้ดูดน้ำมันนะครับคือแค่เครื่องแค่ถังเนี้ยหลักๆในการใช้งานของไฟนะครับผมจะเก็บหัวมันไปเยอะๆแล้วกันนะฮะเพราะว่าหัวมันเราต้องใช้ ตลอด มันเพิ่มเยอะดีนะหัวมันผมชอบกินหัวมันมากเลย ไปเอากล่องไปด้วยเผื่อขากลับเราจะได้เก็บแร่เก็บอะไรมาให้หมดด้วยนะตรงนั้นนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะพื้นที่ของเรานะที่ทำสะพาน เดี๋ยวเปิดไฟด้วยดีกว่านะจะได้สว่างหน่อย โอเคสต็อกของไว้ก่อน พกเยอะเกินหนักไปนะฮะ เราต้องทำเตียงด้วยนะครับเพราะว่า energy เราลดต่ำมากนะตอนนี้ เพราะว่าเราต้องนอนด้วยนะจ๊ะ ไม่นอนไม่ได้นะ ทำเตียงไว้ด้วยดีกว่าสักตัวหนึ่ง เรียบร้อยเอ้ยอย่าเพิ่งนอนดิ energy ยังมีพออยู่ไปครับผม เราจะยื่นไปก่อนนะครับยื่นให้สุดฝั่งนู้นไปก่อนนะแล้วก็ค่อยต่อเติมแล้วกันนะครับพวกเสาพวกหลังคาอะไรเงี้ย นะพวกที่กั้นอะไร ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่กินเวลาไปเยอะนะครับ นะ เอาแค่ตัวสะพานให้เสร็จก่อน โอ้โหยกล้อ รถเข็นติดเทอร์โบป่ะวะ ไปเก็บกันต่อครับ ค่ำคืนฉันยืนอยู่เดียวดาย จุดมุ่งหมายของฉันคือสะพาน คอยแต่งเติมให้มันเสร็จสักที ฉันจะได้ข้ามสะพานแบบไม่ต้องลงน้ำ ไปแล้วภาษากูนะเพลงไปพ้นแล้วนะทันทีนี้นะไม่รู้เพลงไหนแล้วนี่ตอนนี้ ได้เต้แมทแล้วนะครับผม โอเค ต่อขึ้นไปน่าจะได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะตอนนี้ ใช่ปะวะ ไม้แพลง4ครึ่งหนึ่งแล้วครับนะครึ่งของทางแล้วนะครับแม่ อีกนิดเดียวนะครับเราจะได้ไปถึงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้นแล้วนะครับแต่ว่าทางลงนี่ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่านะติดต้นไม้เปล่าวะ ต้นไม้ใหญ่นี้รู้สึกว่าตัดไม่ได้ด้วยนะครับไซส์มันใหญ่เกินไปโอ้โหยกล้อ yes เค เดี๋ยวฟ้ายังยอมมาบอกเลยนะเจอรถรุ่นของผมเนี่ยนะ รถรุ่นคลาสสิกบ้านๆนะฮะก็แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย เจอได้นะวัดได้นะ ท้าเดอะฟาสได้ทุกคนนะครับ ของหมดก็ต้องเติมฮะ เดี๋ยวมันไม่เพลิน <laughs> เติมไม้ซุงนะครับผม เรียบร้อยฮะอันนี้ โอเคครับผมเรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง ยืนต่อไปยืนต่อไป ยัดเข้าไปโอเคเติมต่อฮะ ใกล้เลยนะครับทุกคนตอนนี้เราใกล้ถึงความจริงแล้วนะฮะ ใกล้ถึงฟากฝั่งฝั่งนี้แล้วอ้อมขาดไม้แพลงอีก แม่ เฮ้ยอะไรแบบๆเมื่อกี้ สงสัยคิดไปเอง นะ พอมืดแล้วก็นั่นไงเหี้ยไม่แวบแล้วไงข้างหน้ากูเลยไง ผีครับผม นี่ไงนี่ไงกระบาลแยกไปเด ได้ข่าวว่าเปรี้ยวเหรอ เอ้ยสะพานหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมข้ามผิดฝั่งเหรอ อ้าวชิบหาย เริ่มแล้วอาการเริ่มแล้วฮะตอนนี้ energy เหมือนจะหมดนะครับมันก็เลยแบบ อาการมันก็เลยจะหลอนๆนิดนึงนะฮะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะนอนก่อนแล้วกันนะครับนะน่าจะไม่ค่อยไหวนะอาการมันแบบว่า พอเราเหนื่อยมากๆนะครับมันก็จะตาลายนั่นเองนะครับมันก็จะส่งผลถึงผู้เล่นด้วยนะครับ นะ ตัวละครในเกมมันจะส่งผลผู้เล่นจริงๆด้วยฮะ อินไปหรือเปล่าวะกูเนี่ย9 โมงกำลังดี ไปตอนนี้อาการหลอนเราหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าเรานอนได้เต็มที่นะเมื่อคืนนี้ ทำกันต่อ อยากโดนพายุหิมะซัดแรงๆที่เบ้าหน้าครับ พอจะมีให้ไหมอะอยากโดนจังเลยเอ้าเฮ้ย มันทะลุหินไปเลยวะ นะอยากโดนพายุหิมะกระแทกหน้าสักทีอะครับ ส่งมาให้ผมหน่อยได้ไหมอะ ตอนนี้กูเล่นแรกๆนี่คือมึง แกล้งกูเหลือเกินนะ พอกู เก่งขึ้นนี่ไม่มีอะไรมากระทบกูเลยนะ เริ่มรำคาญไม่ไหวแล้วกวางตัวนี้ผมขอยิงแล้วกัน มันกวนส้นตีนละ นี่ไงนี่ไงมึงเป็นห่าแรงหนา มึงเหงาเหรอ ร้องอยู่นั่นแหละรำคาญที่เป่งตั้งแต่เมื่อคืนละ ให้โอกาสหนีไม่หนีเองนะ ยิงแม่งเลย ตัวเคตัวเคดูตัวเค <coughs> เรายังไม่ถึงกับขาดเนื้อขนาดนั้นนะครับพอดีว่าตอนนี้ผมมีเนื้อเต็มเป่าอ่ะ นะ จุดสูบทุกคืนนะครับบอกเลยเนื้อผมเนี่ย ของดีด้วยนะ ว่างๆก็โดเนทเก้าอี้ได้นะฮะเก้าอี้ตอนนี้เรียบร้อยแล้วฮะแพลงแล้วครับผมแพลงแล้วนะ ผมว่าถ้าคืนแดงเดือดนะถ้าล่อผีขึ้นสะพานสะพานพังแน่ๆฮะเพราะฉะนั้น อย่าหาทำดีกว่านะเชื่อผม มันเสี่ยงเกินไปครับทำมาแล้วมันพังของผมนี่ผมก็รับบ่ได้เด้อ ไปครับผม ไปให้ถึงฝั่งฝัน ไปสู่ขอบฟ้า อย่าได้มองย้อนมา ฮัจิ้ว ตอนนี้ขี้ติดตุยอีกแล้วครับผมนะเปลือกไม้น่าจะเยอะเกินไปฮะ ตรงนี้ก็ยังวางไม่ได้ครับนะต้องยื่นออกไปอีก หวังว่าไม่ติดต้นไม้นะโอเคฮะต้นไม้ไม่ติดครับไม่ต้องเป็นห่วงแล้วตอนแรกผมคิดว่ามันจะติดต้นไม้ไง ถ้าติดต้นไม้เนี่ยคืองานงอกเลยนะครับ ไม่สามารถลงได้แล้วก็ไม่สามารถทำบันไดขึ้นได้นะฮะ ดีนะที่ผม คิดวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะครับแบบ กะแบบมอมเหม่งนะฮะแล้วก็ นะ แล้วก็อะไรต่อแค่นี้แหละ ตรงนี้ถ้าเราวางพื้นใช่ไหมอ้าวโอเคกูลงมาแล้ว ถ้าผมวางพื้นตรงนี้ มันได้แค่นี้เหรอวะ ได้แค่นี้บ่ จังซี่บ่ ทำไงดีวะเนี่ย ไปกลับฝั่งนะไปเอาไอ้นี่สักหน่อย ไม้แพลงนะครับ แม่มันขึ้นยากตรงนี้แหละต้องใช้เหลี่ยมนะเวลาขึ้นอ่ะ โอ้โหไม่ติดเหลี่ยมว่ะ นะถ้าไม่ใช่เจ้าของนี่น่าจะใช้บันไดนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> มันน่าจะใช้ได้แค่คนที่ทำมันเท่านั้นนะครับถึงจะใช้มันได้ฮะยกล้อไปทีหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นน่ะมัน ทำเหมือนตอนแรกที่ผมทำอ่ะผมว่าน่าจะได้นะที่ว่าวางประมาณตรงเนี้ย นะน่าจะได้นะดีที่สุดนะ ใช่ป่าวะ สรุปก็พังแล้วกันนะครับคือ เห็นแบบนี้แล้วมันไม่สบายลูกตานะ คือมันผมไม่ชอบเลยอ่ะมันไม่เป๊ะอ่ะ เพราะฉะนั้นไหนๆก็ทำแล้วเอาแบบว่าเนียบๆกว่านี้หน่อยนะถึงมันจะแบบ ได้ไม่ดีที่สุดก็แล้วแต่ ตรงนี้ขาดอะไรวะ โอเคเรียบร้อยครับ มันประมาณไหนวะผมดูไม่ออกอ่ะ ต้องพังใหม่เหรอครับนี่ บันไดวนบันไดวน เฮ้ยบันไดวนมันเอาออกแล้วเหรอ โหฟัก บันไดนี้น่าจะมาแทนบันไดวนใช่ไหม เพราะว่าปกติมันจะมีบันไดวนอันนึงด้วย เฮ้ยนี่ไงไอ้ห่าไม่เห็นได้ไงวะ เดี๋ยวลองแก้ปัญหาดู ใจกูขึ้นไหมเนี่ย เอ้ยมันก็ไม่ได้ครับเอ้ยท้อแล้วกู เริ่มท้อแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าลงมันปิดไม่ได้จริงครับตรงนี้คือมันเอียงเห็นไหมนะเดี๋ยวจะมา live stream แล้วก็ให้เพื่อนๆช่วยๆกันคิดนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงกันนะครับให้มัน match แล้วก็ตรง match พอดีเลยนะครับผมคือผมแก้มานานมากครับใช้เวลาตรงนี้มานานมากๆเลยนะครับในคลิปอาจจะเห็นว่าแป๊บเดียวนะแต่จริงคือผม มันจบไม่ลงฮะคลิปนี้นะก็เลยว่าเอาไว้ live stream เพื่อมาแก้ไขแล้วกันนะครับส่วนสะพานเนี่ยตอนนี้ตัวสะพานเนี่ยประมาณ 50-60% ได้แล้วนะครับเหลือต่อเติมแล้วก็ขึ้นเสาแล้วก็ขึ้นหลังคานะครับก็ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ยากครับคือยากแค่ตอนขาลงอย่างเดียวนะมันลงไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.